ยิ่งคิดมากก็ยิ่งทุกข์มาก ถ้าเราไม่สำรวมอินทรีย์ ไม่สำรวมในการระมัดระวังในการดูการฟังของเรา เราจะเปิดประตูให้กับขโมยขโจรกับกิเลสเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาขโมยความสุขออกไปจากใจของเรา ทีละเล็กทีละน้อยจนเราไม่สามารถจะทนสภาวะนั้นได้ จึงเกิดมาเป็นความทุกข์ความเครียดในชีวิตประจำวัน เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่กับอารมณ์หรือเวทนาเนี่ยอยู่ตลอดเวลา อารมณ์เหล่านั้นมาจากไหน อารมณ์เหล่านั้นมาจากสิ่งกระตุ้นที่เข้ามาทางตาที่เราเห็นภาพที่เราไม่ชอบ เสียงที่เราได้ยินเสียงที่เราไม่ชอบ อย่างนี้เป็นต้น รวมไปถึงสิ่งเราชอบด้วยนะ ทั้งชอบทั้งไม่ชอบเนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องกระตุ้นกิเลส เป็นกิเลสที่จรมา เห็นอะไรชอบแล้วอยากได้ เห็นอะไรไม่ชอบ ก็จะเกิดความหงุดหงิดอยากจะทำลายอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราซูมไปดูในขั้นตอนของปรากฏการณ์ของการเกิดเวทนาเหล่านี้ ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงอธิบายไว้แล้วในหลายๆพระสูตรเนาะ ตาที่เราเห็นภาพ หูได้ยินเสียง ลิ้นได้รับรส กายได้สัมผัส จมูกได้กลิ่น ข้อมูลทั้งหมดที่ผ่านเข้ามาในทวารทั้ง5เนี่ยจะลงไปสู่ใจนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าผัสสะ คือการตกกระทบ ตาเห็นรูป แล้วมีจักขุวิญญาณ รับรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรเนี่ย การประมวลผลจะประมวลที่ใจของเรา ทั้งสัญญาความจำได้หมายรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร ทั้งการปรุงแต่งของสิ่งที่ข้อมูลที่ได้รับเข้ามา แล้วก็จะนำไปสู่ความรู้สึกหรือเวทนา ว่าสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ชอบไม่ชอบหรือเฉยเฉยแล้วจะนำไปสู่พฤติกรรม ถ้าสุขชอบจะทำอะไร ถ้าไม่สุขหรือเป็นทุกข์แล้วไม่ชอบจะทำอย่างไร เนี่ยคือวงจรของการที่กิเลสเข้ามาบีบบังคับเราผ่านสิ่งที่เรียกว่าอินทรีย์ถ้าเราไม่ระมัดระวัง ในส่วนของการฝึกพระครูบาอาจารย์ก็จะแนะนำว่าอะไรไม่ควรดูก็อย่าไปดู อะไรไม่ควรดมก็อย่าไปดม อะไรไม่ควรฟังก็อย่าไปฟัง หรือบางทีในบางพระสูตรท่านก็พูดถึงว่าพวกเธอทั้งหลายนะเวลาเธอเห็นอะไรเนี่ยเห็นก็สักแต่ว่าเห็น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ลิ้มรสสัมผัสก็สักแต่ว่าลิ้มรสสัมผัสอย่างนี้เป็นต้นคำว่าสักแต่ว่านี่แหละเป็น keyword หรือเป็นคำสำคัญเลยที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ถ้ามีคนมาพูดไม่ดีกับเราเนี่ยเสียงนั้นเนี่ยเข้ามาสู่หูเรา ลงไปสู่ใจเราแล้วเราให้ความหมายว่าเขาด่าเราแค่นี้ทุกข์ละ เราก็จะอยากด่าเขากลับบ้าง อยากจะทำร้ายเขากลับบ้าง แต่ถ้าเรามีสติเราจับได้ ท่านบอกว่าสักแต่ว่านะสักแต่ว่าได้ยิน เสียงที่ไม่ดีเข้ามาเนี่ยรับรู้ว่าอ๋อเนี่ยคือเป็นเสียงที่เกิดจากคนคนหนึ่งที่กำลังมีความเข้าใจผิดเราอยู่ เขาอาจจะมีความทุกข์ใจอะไรบางอย่างอยู่ เขาเลยพูดคำพูดที่ไม่ดีนั้นออกมา เข้ามาสู่ใจเรา เราแค่รับรู้แล้วเราก็ปล่อยวาง ถ้าเราปล่อยวางได้ ใจของเราก็ไม่กระเพื่อม ใจที่ไม่กระเพื่อมนั่นแหละ ก็คือใจที่สงบ รักษาความสงบของใจได้นั่นแหละ คนคนนั้นก็จะมีความสุข นั่นคือความสำคัญของการสำรวมอินทรีย์นะ